ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม BREAD CAT EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะครับ ต่อจาก EP แรกเลย พี่ๆเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เปิดมาเราก็เจอ Brainrot ยักษ์ตัวแรกเลย ซึ่ง Brainrot ยักษ์ตัวนี้จะเป็นตัวแรกของผมนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่าโลมากล้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็น Brainrot ยักษ์ตัวแรกของผมเลย และเราก็จะได้ Brainrot ยักษ์ตัวนี้มาครอบครองนะครับใน 3 2 เราจะมาดูโฉมหน้า Brainrot ยักษ์ตัวแรกของผมกันครับ นี่ก็จะเป็นโฉมหน้า Brainrot ยักษ์ของผมนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ Brainrot ยักษ์ก็คือตัวนี้ครับ Brainrot ตัวนี้ก็จะผลิตเงินประมาณ
Wow.
251 บาทต่อวินาที อันนี้ผมได้ปืนมาใหม่นะครับ เป็นปืนจากร้านค้าผมก็เลยซื้อมา มันน่าจะเป็นปืนแช่แข็งนะ เวลาเรากดใช้มันจะ slow Brainrot ติด slow ทำให้เดินช้า ผมว่าปืนนี้มีประโยชน์มากๆเลย เวลาเรากดใช้เนี่ยมันก็จะ slow ทำให้พืชเราสามารถยิงได้แบบนี้ครับนี่เราก็จะได้ตัวมา เดี๋ยวผมจะเก็บเงินไปซื้อถังน้ำนะครับ เอามารดน้ำให้พืชเจริญเติบโตเร็วขึ้น เราก็จะไปซื้อกันเลย ถังน้ำถังนี้ราคา 7,500 บาทนะครับ ความสามารถก็คือทำให้พืชโตเร็วขึ้น
Oh my god.
25% เราก็จะลดต้น dragon fruit นะเพื่อให้มันเจริญเติบโตเร็วขึ้น จาก EP ที่แล้วผมพลาดตัวนี้ไป EP นี้ผมได้แน่นอนครับ คนนี้เขาจะ trade Brainrot ให้ผมหรือเปล่า แต่ผมก็จะ trade คืนให้เขานะครับ ตอนนี้มัน trade ไม่ได้เขาน่าจะปิด trade อยู่ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปิด trade ตอนไหน ผมก็จะไปฟาร์มเงินเพื่อไปปลดล็อกช่องที่สามารถวางพืชเพิ่มได้ ช่องที่ผมกำลังจะไปปลดใช้เงินราคา 100,000 บาท ซึ่งตอนนี้เงินผมก็ครบแล้วนะครับ เราก็ปลดล็อกเลย เราก็จะปลูกต้นไม้ลงไปนะครับ เราจะปลูกต้น sunflower ไป2ต้นนะครับ มี2ต้นพอดีเลย ผมก็จะใช้ต้นไม้ที่ผมถอนไปแล้วเอามาปลูกคืนนะครับ เขาทำอะไรกับผมเนี่ย ทำไมผมกระเด็น แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็จะไปวางต้น sunflower ของเราต่อ ผมมีต้น sunflower อยู่2ต้นนะครับ และไอตัวนี้มันก็มาอีกแล้วนะครับ และตามมาด้วย Brainrot ระดับ Legendary ระดับนี้ก็ไม่ถือว่าดีมากครับ แต่ว่าอยู่กลางๆครับ และเราก็ได้ Brainrot ระดับ Legendary มาครอบครองไปอีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินพอที่จะปลดล็อกช่องวางพืชอีกหนึ่งช่องนะครับ ช่องนี้ใช้เงิน 100,000 บาทในการปลดล็อกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวนะครับ ผลิตเงิน 222 บาทต่อวิ เราก็จะเอาไปแทนที่คาปิบาร่ามะพร้าวนะครับ ตอนนี้พืชของผมก็เริ่มมีแต่พืชดีๆขึ้นนะครับ ส่วนมากสวนของผมก็จะมีแต่ต้นซันฟลาเวอร์ เป็นพืชเริ่มต้นที่ดีนะครับ ผมก็จะหากระถางรดน้ำมารดน้ำต้นซันฟลาเวอร์นะครับ ผมได้ต้นซันฟลาเวอร์ติดโกด้วยครับ เป็นอะไรที่ดีมาก ตอนนี้ผมมี dragon fruit แค่ 2 ต้น ถือว่าไม่เยอะมาก แต่ก็เป็นตัว damage ที่ดีนะครับ พืชในสวนของผมตอนนี้รวมกันผมก็ถือว่ามันโหดแล้วนะครับ ถ้ายิ่งมี tomato seed ก็ไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนครับ ตอนนี้เงินผมก็แตะ 1M แล้วนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากสำหรับผมในตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็จะคอยเช็คว่ามีต้นอะไรดีๆขายไหม ก็เป็นไปตามคาดครับ ไม่มี ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนรับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ และรอรับชม EP หน้า EP ที่ 3 ขอบคุณครับ